เขียดน้อยสองโต
ฮะ หนึ่งสองสี่ห้าตัว
เบิ่งพี่น้องลุงข่อยไปก้านกบมาเพิ่น
เออ
หนึ่ง
ไม่น้องเพิ่นขายเด้อพี่น้อง
มาขาย
อ่าได้กบเถ่ามาหลายตัวพี่น้อง
ขายผมยังไง
กบใหญ่ เออแต่ละก็เก่งอยู่นะบ่หาการได้ถือว่าเก่งเลย
เอาส่งมา ว่าแล้วก็ได้
เออตัวอันนี้มันยังไง
หมอเราไปอยู่
เผือกเผือก
เราไปใส่
เออไปก้านกบมาให้น้องพี่น้องเลย
เอาไปอยู่แล้วบ่ก็กลายแบบบ่ไปซื้อบ่มีเงินซื้อ
ขายจักบาทวันนี้ลุงกันจังสิ
สามกูให้สามสิบพันแค่นั้นแหละ
อืม
อืม ตามลงมานี่
อยากเผือกอืม
แล้วก็ก็นึกว่า
ได้ยินเสียง
อืม
นอนแต่ได้เงียบนะ
บ่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ
โอ้ยสี่ทุ่มแล้ว
อยากกินหมกเผือกก็เลยลงมา
เออ
สี่ว่าเพิ่นเลยยินว่าลูกชายเพิ่นไปก้านกบมานำมันจะมาเบิ่งกบนำ
ได้ห้าโต
น่าโตพี่น้อง
เดี๋ยวมีเสียงมึงไงหนูมา
เกียดสองโต
เออเพิ่นก็เลยลงมาเบิ่งลูกชายมันได้กบมานำ แล้วก็พอดี
เอานะครับ
พอดีเห็นลุงเบิ่นเรา
ไปซื้อเลย
เราเผาเอาติม่อนอันเผือกเรา
ว่า กูกินอยู่
สองหัวป่ะเนี่ย
ตัวเดียวไหม
อืม
อืม
บ่หนึ่งด้วยจ้ะ
มันยังห่วยอยู่นะยังไม่เห็น
อืม
เอาไปทางนี้ก้อนเท่าไหร่คือได้นะคือได้ไอ้กบจะเบิ่ง
เออ เออ
เออ ไม่กินได้หลาย
คันผู้หากินเป็นนี่แห่งได้กว่านี้
เออ เออ
อันคันบักไอ้น้อยได้สำนี่นะ
โอ้ได้เลี้ยงไปกับบักลาด
นะ
บักลาด
เออ
กบมันถึกตรงกบจะได้ตรงเขา
นะ
อืม
เออเราไปเอาน้ำของอันนั้นล่ะหมู่เพิ่นพูดน่ะ
ไหนก็ของมัน
ยามพ้นครับพ้นตกแถวหน้าเราทูแลพร้อมไปหายิงกบพร้อมได้เลย
เออ เออ
มันเป็นตำหมกกบอยู่ครับ
ของมันกะนี่กูมือบักลาด
โอ้แต่ว่าอันนี้มันเป็นกบธรรมชาติเนาะลุงเนาะมันเป็นกบบ่แม่นกบเลี้ยงเนี่ย
แถวข้างๆเที่ยงหน้า
กบ
กบหน้า
แล้วไปหา
ธรรมชาติ
เด้พี่น้อง
ไกลหรอกไกลเท่าไหร่
อืม
กบธรรมชาติ
แซ่บบ่คุณม่วนจะไม่กินกับกับไปเลย
แซ่บเป็นกบธรรมชาติ
แซ่บแล้ว
เออโอเคพี่น้องขอเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง เอาพี่น้องวันนี้ก็สบายดียามเช้า บ่าวเพชรก็สิลงมา ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้องครับ ดังไฟนึ่งข้าวซอยกันคนละไม้คนละมือ ส่วนสาวมนต์แล้วก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินลุงเบิ้ลแล้วก็เฮ็ดหน้าที่เผาทงเผาถ่านเราไปซอยเหลือกันพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศรู้สึกหนาวเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เออตอนข้อยพากย์เสียงนี่น้องม่อนเรากำลังเฮ็ดแนวกินไปนำ หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ยหนาวมาแล้ว ใครแน่ว่าอั่นคือข่อยว่าน่ะฟืนลุงเปิ้นน่ะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นนั่น <laughs> มีดถึกมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย มีดถึกมือเจ้าของตอนนี้นะ หนาวหนาวถ้ามีดถึกมือก็คือเจ็บแต่เด้อพี่น้องเอ้ย พากันดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ หนาวมาแล้วบ่ว่าทางไทยฝั่งลาวเรา แต่ว่าอีสานก็สิหนาวกว่าภาคกลางเด้ แม่นบ่แม่เจ้าว่าเนาะ
อืม
ทางระยองทางจันทน์ทางกรุงเทพเพิ่นก็ได้คันได้หนาวดอกแต่ทางอีสานก็ ก็บ่ได้ถือว่าหนาวคักดอกก็ ก็พอเย็นๆน่ะนะ พอขี้คร้านอาบน้ำนะพี่น้องบ่เพชรบางคนขยันอาบน้ำอยู่แล้ว
ลมบ่ได้พัดจากความหนาวมา
เออ อืมตอนนี้เพิ่นเบิ่งมือเจ้าของนะพี่น้องว่าบาดบ่น้อว่าซั่น
เป็นจังไดละน้อคนไข้
เพื่อนมีคนร้องเพลงให้ฟังพร้อมตอนพากย์เสียง ข้อยมักว่าอั่นฟืนลุงเปิ้นน่ะมันเป็นฟืนที่เลาเผาถ่านกึ่งเผาถ่านนำอะนะแล้วก็คัดออกมาอันใดเลาบ่ได้เผาถ่าน เวลาเอามาอ่อยไฟนี่มันติดดีดีเดะ อันยางในสาวมนที่ไปปะอันน่ะเราเอากลับมานำแล้วเรามาดังไฟบัดนี้โอ้แจ๋วเลย เป็นบรรยากาศบ้านบ้านบ้านนอกเรา ลูกสาวข้อยก็หิวข้าวเดะคุมื้อนี้ ตื่นเช้ามาเพิ่นฟ้าวมาหาเคลียร์กองข้าวโลดข้อยก็ต้องฟ้าวมานึ่งให้เพิ่นพี่น้องโอเคพี่น้อง มันก็ติดแล้วเอาพี่น้อง บัดไฟติดแล้วก็อั่นเอาเข้าไปเซอะใส่หวด เข้าไปเซอะใส่หวด เพื่อที่จะเอามานึ่ง ไฟก็ดังก็ติดดีเพราะว่าฟืนลุงเบิ้นเลาเป็นฟืนแบบฟืนเผาถ่านน่ะนะพี่น้อง มันเป็นฟืนแบบฟืนเผาถ่านมันก็เลยแบบแบบแจ๋วเลยแบบดังฟืนดังไฟสบาย อืมเอามาใส่แต่ว่าตอนนี้ไฟมันแห้งข้อยก็เลยเอาลงไว้ก่อน <laughs> ไฟมันแห้งคักข้อยย้านมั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 นลุกใส่หวดน่ะนะ ก็ต้องรอนะ อืมนะรอให้มันนั่นรอให้ไฟมันนั่นลุกค่อยกว่านี้นะพี่น้อง บัดไฟลุกค่อยแล้วข้อยก็เอาหม้อนึ่งใส่ ตอนนี้ก็คุยกับลุงเปิ้นไปนำลุงเปิ้นเลาก็มายืนเล่นนำพี่น้อง คุยกันไปแต่ก็มีเสียงเพลงแหน่ก็เลยต้องพากย์เอาเนาะช่วงนี้เนาะ
หมดแล้วบ่ไฟนะมกเผือกเนี่ย
อืมมันเขาในกล่องมีโจกใส่บ่
บอบอบอ
อันเห็นว่าพี่น้องรู้อยู่อันนั้นนกขอขอร้องให้รู้ความหมายอยู่ แต่ว่าหางอัน
รองเท้าอยู่ไหน
เพิ่นเพิ่นไปโรงเรียนคุณครูสอนเพิ่นเอาพี่น้องคนนี้เอาพี่น้อง
บ่หอมบ่แหมเลยมีอ่อนหิน
สุกแล้ว ข้าวใหม่นะพี่น้องนี่นะคราวนี้น้องมนมาสายเองเลย ให้พ่อนึ่งให้แล้วคนก็ใส่ข้าวใหม่หอมหอมพี่น้องวางเด้อฮ้อนเด้ออืมมนแล้วก็จะเฮ็ดหยังกินแม่เมนูหยัง
ข้อยสิเฮ็ดซุป ซุปผัก
ซุปผักเด้อพี่น้องเด้อมีผักหยังแหน่ล่ะใส่กัน
มีหมกบวบหมักถั่วผักขม
อืม
ลวกแล้วก็ซุปรส
อืมบ่เคยเฮ็ดบ่เมนูนี้
เอ้ย เคยบ่เคยเฮ็ดผสมประสานไปนี่แหละประดิษฐ์ประดอยไปนี่แหละ
<laughs> เอาลองเบิ่ง เอา
มักแข้งนี่
เออ
ใส่ไปลวกไป
อืมทดลองมันบ่
อืม
งั้นก็กินได้หมดคือเก่าแล้วเขามาเฮ็ดอาหารเนาะ
แม่น
อืมนี่เพิ่นก็สิมาผัดหยังให้ลูกเพิ่นบุบัดนี้ผัดเนื้อติแม่เพิ่นสิกินให้เจ้าอยู่บ่ล่ะ
อ้าวกินแล้วเนาะบ่กินอะไรหิวข้าว
อืม อืมเพิ่นเหนียวข้าวเอาผัดซีนให้เพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวห่อส่งเพิ่นมาปิ้งบัดนี้แม่ไว้ให้คลิปเรา ปิ้งมาให้แม่นำแล้วก็ปิ้งซีนพร้อม ซีนแดงนะโอ้ยมันอันนี้สมข้วยเด้อพี่น้องบ่แม่นสมงัวมันเลยสิแซ่บเพราะว่าซีนมันแดงงาม แดงงามๆเลย ลองชิมของอีแม่เราขันกันน้ำมนต์ว่าในห่อหนึ่ง จ้ำจ้ำมันมีจ้ำบ่ล่ะลูก
นี่ใส่เลย นี่ คำเข่าอย่าเฮ็ดไงไร
อืม กิน
กินแบบนี้ลูก
อืม
หิวเข่า
นึกออก
อืม
อืมปิ้งสิ้น
เรื่องแม่เอาจานให้
โอ้ยทำ
เฮ็ดเป็นข้าวใส่จานให้ลูกนะ นี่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  นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
เออพ่อลืมเบิ่งนั่งดีๆลูกขอโทษพี่น้อง
เออ
ขอโทษได้หลายขอลืมเบิ่งลูกกันนะ โอ้เสียงหย่ำพี่น้องได้ยินบ่ มันได้ยินบ่
อืม
เสียงหย่ำไหม
กินรส
เข้าไม่ได้พี่น้องเนี่ยหอมหอม ลองชิมชมกับแม่ขันเมื่อวาน กับแซลมอน โอ้ยมึงนะ
นะจะอะไรกับโต๊ะเป๊ะลงหัน
เอองามไหม
อืม
ดู ป้าทูลูกไปหิวอีหลีกันเนี่ย
โอ้มันสวยละเก้าโมงสิบโมงแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ฉันสิบอกให้ลูกมึงเข่า
อืม เอามันกิน <laughs> กินตั้งได้ดอกมาได้เด้อ มาหาอันอันเขาออกแล้วกินทั้งตีนเล่นบัดเนี่ย
อืม
ว่าได้เด้อแบบนี้
เอาอยากใส่ปากถ้าว่าของฉันน่ะ
อืม มา อืม อืมลูก
เมื่อแม่สิเอาน้ำให้
อืม
เป็นลมลมเย็นเย็นหนาวหนาวห่อนห่อนอะไรพวกนั้น
อืม อ
อือื
ม
อืม
อืมสวรรค์จะชัด
อืม เป็นงานสวรรค์
สมมั่ว
แซ่บแห้งปานนั้น
อืม
มันสมแล้ววะ
สมแล้วไหมเอ้ย
ช่วงบ่ายสุดยอดเลย
มันสมแล้วนะถ้าคอยขั้นนะมันเป็นแล้ว
อืม เออมันเป็นแล้ว
กินมันสมๆนั่นแหละ
สมโพดกับบ่แซ่บ มันโอ
คิดว่า
โอ้แซ่บนี่ เอาให้แม่ม่วนไปซื้อมาเห็ด
ลูกสิ้นแซ่บแบบ
ครับ อยากมาอยู่ในแม่มอนนี่กินหยังก็แซ่บ
อืม เราคือเพื่อนกินอยู่ใส่กับแซ่บเบิด
อืม อืมเป็นไรสเปรย์ เอามาฮะตูดกินเด้ แบบนี้ส่วนว่า
ตูดแม่มึงวะ ว่ามันแบบอะไรตูดแม่มึงสิ แม่มึงบอกให้ตูด
อืม
อืม ขี้ข้านคำกับขี้ข้านทั้งยังขี้ข้านก็คือว่าเขานี่ ขอเขาได้บอกขี้ข้านนะ เอาไปไหมบอกไปซื้อเอาเขา สมองอะคิดแน่ก่อนที่ว่าจะคนอื่น ปากเป็นไร
ความหน่อย
แซ่บเลยนะเออ
ยามมาเจ้าไม่กินไม่ดีกับชุดยอดเลยพี่น้องเลย
นัด
อย่างกินในหันอยู่แล้วเขา เขากินแล้ว อิ่มแล้ว
เนาะ
มันเนี่ยมาเป็นท้ายคลิป กินข้าวกับแม่น้ำ ไม่ไปกินกับพี่กับน้องเอฟซีเรา
ก็กบอยู่
อ๋อเนี่ยจะกระปิ้งกับเพื่อสิซุปเลยเนาะ
นี่ข้าไปตองเหรอ นี่ข้าไปตองมันยังหอม
ออกแล้วเด้ เอาไปตองออกแล้ว
อร่อยกินบักพริกกับเผ็ดได้แบบ
กินเองกับคือแม่ป้อนมันบ่แล้ว
อืม ตัวพี่น้องบักพริกขึ้นหัว อืม มันฮือแล้วมันฮืออีก แซ่บ
สวยนี่ไม่ได้ใส่สวยแทนเงินนะ สวยดีนะเขายืมไปแต่งานศพมันไม่เท่าลิ้นตายนะ เที่ยว สวยทั้งจาน
อืม
บ่มีหักจานดินสักใบเลย
ไม่ไง เนื้อข้วยไม่ต่างจากเนื้องัวตรงที่ว่ามันแดงครับ ที่ต้มมาแซ่บขนาดเลยอ่ะ
แบบนี้ก็ให้ลูกกิน
มาได้ไร กล้องก็ได้เจ้าหน้าที่เหรอ แต่ไม่ได้ทิปเด้อ เนาะ อาปากแล้ว อืม ฮะ ทำไม อ๋อ อืมพอแล้วไม่ต้องให้น้องเขา อืม
กินให้มันอิ่มมานานนะกินให้มันอิ่ม
อิ่มแล้วแหละ อืมไปแล้ว ยังกินโกโก้พูดน้องเจ้า กินแบบพี่น้อง เรียนขึ้นเทิงเนาะ อืม
มอง สมแล้วได้บ้าง
อืม อืม อิ่มแล้วบ่
มี เอฟ ซี ว่าล้างเพื่อนทานังเพื่อนแม่มอน แต่มอนเจ้าคือเลือดเจ้าคือบ่ซื้อสีมาทาให้เพื่อนแม่มอนเนาะ
ทางย่างดังผ่าน
มันก็เป็นคือเก่ามันดังทาน
มันเพื่อนครัวแม่นทาแล้วก็คือเก่า
อืม
เบิ่งว่า เพื่อนแบบใดมันไม่มันบ่ได้มีตา เพื่อนแบบนี้ดังผ่านควันมันก็ซื้อที่มันตายเสียเงินบ่ คนมันก็คิดได้เบิดเลยนะก็แนวความงามนะไปบ่อยากงาม เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังเอาเตียงมาใส่มันก็เป็นหนาอยู่แล้วเดี๋ยวบ่ได้ซ้ำใส่พื้นเลย เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ได้ สะอาดซำนี้แล้ว
เพราะ
เนี่ยพี่น้อง